Hilux Revo-D ท้าสถิติเจ้าสลาลอมกับช่วงล่างใหม่ GR-Sport Suspension
วันนี้มั่นใจเต็มที่ครับ อากาศดี
มีแต่เทคนิคของสเก็ตนะ ถ้าเป็นรถจริงๆนี้ไม่แน่ใจต้องลองไปดูที่สนามครับ
โอ้ตอนนี้ตื่นเต้นมาก วันนี้คู่แข่งเยอะจริงๆ
ได้เบอร์หนึ่งก็น่าจะได้ที่หนึ่งครับผม
มั่นใจว่าเราจะกลาดกลวยหมดเลย <laughs> ครั้งก่อนๆเป็นแค่บทเรียนนะครับ วันนี้ผมเอาจริงแน่นอน
บอกเลยค่ะว่าไม่กลัวเพราะว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดจะเอาบัตรน้ำมันมาให้ได้ค่ะ เจอกันเลย
ไปแบบสบายๆครับแหมรถมันคุมง่ายครับ คือช่วงล่างตัวนี้ต้องบอกว่ามีการปรับมานะนะครับเป็น GR-Sport Suspension นะครับ มันเข้าได้ง่ายเข้าได้ชิดเร่งออกได้เร็วกว่าคนอื่นครับ ดีทุกอย่างดีหมดเบรกหยุดอย่าชนอย่างเดียวครับ
สามสิบเก้าจุดสี่สี่หนึ่ง ครับ
รับบัตรน้ำมันแปดร้อยบาท
ผ่านไปแล้วกับอีกหนึ่งเดือนแห่งความเข้มข้นและเร้าใจของการแข่งขัน Hilux Revo-D ท้าสถิติเจ้าสลาลอมกับช่วงล่างใหม่ GR-Sport Suspension กับการแข่งขันในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม เพื่อค้นหาผู้เข้าแข่งขันที่ทำเวลาได้ดีที่สุด สาม อันดับแรกของเดือน ที่จะได้เข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายเดือนธันวาคม เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าสลาลอม และเงินรางวัลมูลค่าถึง หนึ่งแสน บาททำให้บรรยากาศการแข่งขันในสัปดาห์นี้เต็มไปด้วยความดุเดือด ผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านต่างเร่งฝีมือการขับกันอย่างเต็มที่แบบไม่มีคำว่าออมมือให้กัน
มาครั้งที่สองแล้วครับยังรู้สึกดีครับกับสมรรถนะของรถยนต์นะครับผมรู้สึกว่าดีมากมั่นใจเหมือนเดิมครับสนุกครับช่วงล่างหนึบครับผมนิ่งมาก
หนึบครับเข้าโค้งเมื่อกี้คือมั่นใจมากเลยครับผมมีจังหวะช่วงกระตุกอยู่นิดนึงก็คือแบบเหมือนแบบผมจะหลุดโค้งแล้วแต่เหมือนแบบว่าช่วงล่างมีระบบช่วยอยู่ครับก็คือทำให้แบบเกาะถนนแล้วก็ไม่หลุดโค้งครับผม
วันนี้ผมได้ทำลายสถิติที่โตโยต้าตั้งเอาไว้ได้บัตรน้ำมันจำนวนแปดร้อยบาทไม่ว่าใครก็ทำได้แน่นอนครับ
การแข่งขันก็จะมีทุกๆวันเสาร์ทุกสัปดาห์เลยนะครับจนถึงเดือนธันวาคมชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วเจอกันครับผม
ช่วงล่างใหม่ของ Revo-D GR Sport ตอบโจทย์ครับทุกการใช้งานนะครับ นุ่มหนึบเกาะสบายนะครับคล่องตัวเหมือนรถเก๋งเลยครับ
ผมขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าคนที่มีใจรักนะครับในการขับแข่งนะครับหรือว่า test ช่วงล่างนะครับผมก็มาขับได้ที่นะครับที่นี่นะครับก็คือสนามทดสอบนะครับผมของ Toyota นะครับเรียนเชิญนะครับผมช่วงล่างใหม่ จี อาร์ Sport นุ่มหนึกน่าขับจริงๆ
ถึงผมจะพลาดรางวัล Lucky Number แต่ผมก็สามารถทำลายสถิติของ Toyota ที่ตั้งไว้ได้ แล้วก็ได้รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า แปดร้อย บาท ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห มันมาก ใส่สุดทุกโค้ง เวลาเรื่องรอง ขับสนุกเรื่องหลัก ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองนะครับ มาลองดูครับ คิดอย่างง่าย ๆ จะมีที่ไหนเขาให้คุณได้ลองสุดขนาดนี้ ลองฟรีครับ สนุกแน่นอน แล้วมาเจอกับผมอีกแน่นอน
เวลาที่เข้าโค้งอ่ะไม่กลัวเลย เพราะว่าโค้งมันติดหนึบมาก เครื่องแรง เหยียบปุ๊บไปปั๊บออกตัวเร็วมาก
ครับยังไงก็ ชวนเพื่อนๆนะครับใน Facebook นะฮะครั้งหน้าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ อยากให้มาเปิดประสบการณ์นะครับ มาสัมผัสความหนึบนุ่มของกระบะ Hilux Revo D นะครับ ตัวนี้ช่วงล่างดีมากครับผม
ใครนะคะที่สนใจจะมาขับสลาลอมนะคะ ก็มาแข่งกันได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ชายผู้หญิงอย่างเราก็มาได้นะคะ ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ แล้วมากันเยอะๆนะคะ
ไปแล้วครับ โอ้โอ้โห
ลายสวยครับ
นี่ครับขับไปปิดกระจกขยับแว่นด้วยครับมันชิลมากครับขับแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห
โยนมา
โอ้โห
โอ้ยโยนมาสวย
ทั้งคมทั้งชิดครับ
โอ้
แล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ยังไงเข้ามาจังหวะนี้ยังไง
โอ้โหเดินคันเร่งไป
โอ้ย
เมื่อกี้ลดแล้วนะครับเออลดคันเร่งลงไปนิดนึงจากรอบแรกครับ
มาดูตรงนี้หลบได้ครับ
เร็วครับเอาละครับ
มาแล้วครับ
สามสิบหกมีให้เห็นสามสิบห้ายังได้ลุ้นครับ
คุณโจอี้ครับ
โจอี้อยู่ไม่อยู่โจอี้อยู่ไม่อยู่เข้าเส้นไปที่ สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์สี่ ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับบัตรเซ็นทรัล gift card มูลค่า ห้าพัน บาทเย้ โอ้โห
ก็ยินดีมากเลยครับ แล้วก็อ่าประทับใจรถ Revo D ของเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากผมขับแล้วมันนะครับ สนุกและนุ่มหนึบนะครับ ปลอดภัยด้วย
ครับผมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลย อยากให้เชิญชวนนะฮะคนมาแข่งขันกันเยอะๆครับผม
อ่าก็มีทุกๆวันเสาร์นะครับ จนถึงธันวาเลยครับผม
โอเค ตอนเนี้ยคุณเนี่ยคือเวลาดีมาก ผมว่าคุณมีสิทธิ์จะได้หนึ่งในสามของเดือนแน่นอน แต่เดือนหน้ามันต้องแบบเจอคู่แข่งแข็งๆเลย กลัวไหม
ไม่กลัวครับ ผมผมมั่นใจสุดๆเลย คราวหน้านะผมจะเข้ารอบชิงแน่ๆครับ
ใช่แล้วนะครับ เพราะคนเก่งๆเข้าไปหมดแล้ว
ใช่
<laughs> ยังไงกลับมาท้าสถิติเจ้าสลาลอมกับช่วงล่างใหม่ GR Sport Suspension กับ Toyota Hilux Revo D Z Edition กันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
และในสัปดาห์นี้ขอแสดงความยินดีกับคุณสุภวัฒน์เทียนธาดา กับการเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ในเวลา สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์สี่ วินาที ได้รับเซ็นทรัล Gift Card มูลค่า ห้าพัน บาทไปครอง และมาลุ้นกันกับแชมป์ประจำเดือนตุลาคม ว่าใครจะยังคงรักษาสถิติเป็นแชมป์หัวตาราง สาม อันดับแรกได้อยู่ กับอันดับ สาม ได้แก่ คุณไกรเลิศเกษรคำในเวลา สามสิบห้าจุดห้าสี่สาม วินาที ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท อันดับ สอง คุณนิกเอมอมรในเวลา สามสิบห้าจุดสามเจ็ดสอง วินาที ได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และอันดับหนึ่ง คุณสวรสทิตาปุระ ในเวลา สามสิบห้าจุดสามสี่ วินาที ได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาทไปเลย หากคุณรักการขับห้ามพลาด สมัครมาร่วมสร้างสถิติกับเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพ เพียงมีแค่ใบขับขี่ก็เข้าร่วมการแข่งขันได้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรามีรถให้พร้อม สมัครเลยผ่านไลน์แอด Revo Slalom สแกนเพื่อสมัครการแข่งขัน และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกหก ศูนย์แปดเก้า หกหกสี่ศูนย์ Hilux Revo D ท้าสถิติเจ้าสลาลอมกับช่วงล่างใหม่ GR Sport Suspension